ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีอาจารย์ที่รักและชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ การส่งนกนะครับ วันนั้นที่ผมเปิดแบ่งไป นะครับ10ตัวในราคา นะครับ อันนี้เป็น 2,000 บาทรวมส่งนะครับ10ตัว จริงๆค่าส่ง600นะครับ จังหวัดตาก นก10ตัวก็ เป็น 1,400 แล้วก็ค่าส่ง600นะครับ เป็น 2,000 บาท วันนี้มานี่นะครับ นกชุดนี้นะครับ อาจารย์ได้ไปโคตรคุ้มเลยครับ ชุดนี้มีแต่ตัวสวยๆนี่ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่กล่อง นะครับ ตัวแรกผมจะจับใส่กล่องนะครับ ตัวนี้ตัวเป้งครับ โอ้ตัวใหญ่เท่าตัวนี้ นี่นะครับ ตัวแรก สวยมากดูตูด ดำปึ๊ดเลย10ตัว10ตัว ครับ ตัวที่สอง อันนี้คงไม่งงนะ <laughs> โอ้แน่นปึกเลยตัวนี้ นี่ครับ สวยทุกตัวนะครับ ใส่กล่องกัน เลยทีเดียวโอ้โหมันเป็นตัวแข็งแรง ตัวที่สามตัวนี้เสียงดีนะครับ ตัวนี้ ตัวที่เฉลยจะเปื้อนคนนะครับ ตัวก็แน่นเหลือเกิน เสียงกลางไปใหญ่ มับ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 โอ้ ตัวเบลเลอร์เลย <coughs> นี่นะครับ ชุดนี้มีแต่เด็ดๆนะครับ ตัวนี้2ปุกนะครับ ตัวเบลเลอร์เลย ลูกบา ปั๊บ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  มับ นี่ครับโอ้จำไม่มิดเลย สวยสวยมากๆชุดนี้ นี่ตัวที่5นะครับ โอ้โห เกือบหลุด <laughs> ตัวใหญ่ดิ้นแรง ไอ้ตัวที่6นะครับ มีคนทักมาบอกว่าสวย สวยที่สุดนะครับตัวนี้ หลุดมือก็ดีไหมเนี่ยสวยๆที่สุดเนี่ย นะ <laughs> ไม่อยากไปเหรอ ดู นี่นะครับ ตัวที่6โอ้โหกรงใบนี้มันแคบจริงๆ สวยครับตัวนี้ตัวที่6นี้ตัวที่7นะครับ ปั๊บโอ้โห มีตัวที่7เอาหมาใส่ซะดีไหมเนี่ย ตัวที่7นะครับ ตัวที่8นะครับ ตัวนี้ก็สวยไม่แพ้กันครับ มับโอ้โหขนร่วง ประตูกรงนี่มันแคบนะ กรงเนี้ย นี่นะครับ ตัวที่8อันนี้ตัวที่9นะครับ นี่นะครับ ตัวที่9นี่ก็สวยนะครับ เข้ากรงครับหัวแน่นปึ๊กเลย9ตัวแล้วอีก โอ้ตัวนี้แน่นเลย รอบนี้10ตัวนะครับ ไม่ได้แถมนะครับเพราะว่ามีแต่ สวยๆทั้งนั้นเลยเด็ดๆทั้งนั้นเลย10ตัวนะครับ 1,400 บาทนะครับรวมค่าส่งเป็น 2,000 นะครับค่าส่ง600นะครับ ก็จับนก10ตัวนะครับนกคัดพิเศษนะครับ10ตัว นะครับ 1,400 บาทนะครับ รวมค่าส่งก็ 2,000 นะครับ ส่งไปจังหวัดตากนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีล้านนาราชมงคลล้านนานะครับ นะครับ นี่แหละครับ10ตัวนะครับมีแต่ตัวสวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอาหารนะครับ เทให้นกข้างในนี่นะครับ นี่แหละครับ อาจารย์ทางจังหวัดตากนะครับอาจารย์นเรศนะครับรอรับได้เลยนะครับ ชุดนี้บอกตรงๆว่ามีแต่ตัวเด็ดๆนะครับ นี่นะครับผมจะเอาอาหารนี่นะครับเท ใส่ข้างในนะครับ ก็ประมาณนี้ครับรีวิวการส่งนกนะครับ เดี๋ยวมีอีกชุดใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลงแบ่งนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับโทรมานะครับ065-532-2280นะครับมีอีก11ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ